มือจับคอ
เป็นสิ่งที่คุ้นเคยค่ะทุกคน
ทุกคนคะพี่อมไปเจอคลิปตลกตลกใน TikTok มา ก็เลยจะเอามาให้เรา3คนได้ดู ถ้าใครหัวเราะก่อน ก็รับบทลงโทษนี้ไปเลยค่ะ กินลูกอมเผ็ด
จะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียวคะคุณโพนี่
โอ้โห ก็ต้องลองดูอะค่ะ
สบายสบายกินได้อยู่แล้ว
มาดูคลิปกันเถอะค่ะ ค่ะ เหมือนมาก
พูดปากตรงมาก มีการหันซ้ายหันขวา
ต่อไปนะครับเป็นจัสตินบีเบอร์นะครับผม
โอ้โหเท่อะ
ฮันนี่ชอบใช่เหรอเนี่ย
You know you never I know you girl.
เห็นไหมเห็นไหมเขาชอบ
You are my life.
เขาเหมือนเทเลทับบี้นะ
ใช่ใช่ใส่เสื้อสีม่วง
โอ้ยสงสารจัสติน
โดน โดนครับผม
เราเป็นแฟนคลับจัสตินแล้วเรามาฟังแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่า
บอกแล้วเขาชอบคนนี้
เขาชอบกินเผ็ด
ชอบจัสติน
เขาชอบกินเผ็ด
ชอบจัสติน
เขาชอบกินเผ็ด
ได้หมด
ลุ้นกันว่าเขาจะได้สีอะไรครับผม
ใช่ค่ะ
มาลุ้น
บอกเลยนะคะว่ามีระดับความเผ็ดจากเผ็ดน้อยไปเผ็ดมากๆนะคะ
อันนี้คือแล้วแต่ดวงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมา
ขอให้ได้เผ็ดมากแล้วกัน
ได้สองอัน
มีสองสีเอา
เลือกได้ใช่ไหม
ได้
ปิดไว้ก่อน
สีส้มสีส้ม
สีนี้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เคี้ยวได้เคี้ยวจะได้รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า
กินเป็นไง
กลิ่นมันออกมาเลยอะ ไม่ใช่กลิ่นพริกขี้หนู
มันเผ็ดจริงเหรอ
ต่อไปเป็นคลิปกินบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
เอาเป็นชายหนุ่มผู้กินมะระที่อร่อยที่สุดในโลกครับผม
ขมขมเลย
ขมมะระขม
พี่ฮะพี่ฮะกินมะระให้ดูหน่อยครับเฮ้ยพวกเองไม่เคยเห็นคนกินมะระหรือไงฮะดูนี่
ไม่เคยเห็นหรอ
โอ้
เก่งจัง
คำใหญ่มาก
โดนครับผม3คนนะ
มันจะเผ็ดแค่ไหนเชียวเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ลูกอมมีค่ะทุกคน
เฮ้ย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
มันไม่เผ็ด มันยังไม่ค่อยเผ็ดแต่กลิ่นมันแบบแรงมาก
พี่โพนี่หลอกเขาปะเนี่ยเผ็ดน้อยอะไรที่ไหนเนี่ย เอ้ยเหม็นเขียวมาก
รสชาติไม่ได้เลยอ่ะ
มันไม่อร่อยมันไม่ควรจะเป็นลูกอมพริกอ่ะ เอาร้องไห้เหรอ
มันจะไม่ใช่รายการของไทย
เป็นน้องสไปซ์เหรอ
อ้าวจบแล้วเหรอ แค่นั้นนะ
แค่นั้น
กำลังรอหัวเราะเลยอ่ะ
ตอนเรียนอ่ะเรา present งานเรา present กันเรา present ดีไหม
ไม่ดีกลัวพูดตะแลกกลัวพูดตะแลก
ปอบอกปอพูดตอนนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้
เมนูนี้นะครับทำโดยการ เอาส่วนผสมนะครับ ไก่ปลาและก็หมูนะครับ ไปเอือบเกลือ ไม่ใช่
อะไรนะ
เอือบเกลือนะครับเอือบเกลือ
เกลือหรือเปล่า
หมักครับต้องพูดว่าหมักครับ เป็นภาษาบ้านเกิดผมนะครับ
หมักเกลือ
เอียบเกลือ
จะเป็นหมักเกลือนะครับ แล้วก็นำมาทอดด้วย
พี่โพนี่โดนเลยดิ
เอียบเกลือเอียบ
เขารู้เรื่องนะเนี่ย เขาฟังรู้เรื่อง
มันตลก
เฮ้ย
สีเขียว
เป็นไง
แย่กว่าสีส้มเลย
ใช่
เห็นไหมอันนี้ลอง
แย่มากแย่กว่าสีส้มเลย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดี
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
งงครับผม
อ๋อเหล็ก
เหล็กมันขึ้นมา
ปักก้น
ไม่แล้วลงไปแล้วเหรอ
คือมันเสียบเข้าไป
โห ไม่มันสุกมันยาวมากเลยนะ
กางเกงขาดป้ากางเกงขาด
เสียบไปตรงนั้นแหละ
ไม่
ตรงไหน
ตรงรูตรงรูตรงรู
ไม่รู้อะให้ทุกคนคิดเอาเองอะ เอ็นดู
เอ็นดู
หวานครับ
หวาน
เห็นไหม
กรอบด้วย
ฟังจากเสียงแล้วไม่น่า
แต่ดู
ก็หวาน หวานทั้งกรอบทั้งอร่อยครับ ผมกินประจำครับ
นี่ขนาดกินประจำนะเนี่ย
ประจำครับกินแบบผม กินได้ครับผม
คิดถึงลูกที่กินไปอ่ะ
ดูแล้วอยากอ้วก
ตอนนี้มึนหัว
จริง มึนมากเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
รายการนี้ทรมานมาก
ผู้ชายในเครื่องแบบ
เขากินนมอยู่
เราอืดบอกแล้วไงว่าเราอืด
ไม่อยากเผ็ดแล้ว
ใช่ไม่อยากเผ็ดแล้ว ตอนนี้แบบขึ้นไส้ขึ้นไส้
ไอจ๋ามาสวยปีเน่ อาปูนี่ปีอาปูนี่ปีอาปูนี่ปีเจได้อาปูนี่ปีอาปูนี่ปีอาปูนี่ปีเกือบตายอาปูนี่ปีอาปูนี่ปีคอใหญ่คอใหญ่
ทุกคนรู้ไหมทำไมถึงไม่ขำเพราะว่ามันไม่อยาก
เพราะมันเหม็นมากพริกเนี่ย
ตอนนี้คือมันอยากอ้วก
ทุกคนบอกว่าขำยากใช่ไหมเพราะมันเผ็ดมากเลยครับผม
ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ดังที่สุดใน TikTok เลยก็ว่าได้ถ้าลงนะครับถ้าลงนะครับ
นี่เหมือนผ้าม่านบ้านเรา
เออเหมือนเลย
เหมือนผ้า
วันนี้เราจะพามาดูท่านอนหลับ ของน้องไฟนะ
น้องไฟ
น้องไฟทำไมชื่อคุ้นๆอ้าว
อ้าว อ้าวเด็กอ้วน
จับคอร์ดกีตาร์ไปด้วย
อ้าวแล้วเด็กอ้วนไปโผล่ทำไมตรงนั้นคลิปของใครอ่ะ เขารักในเสียงดนตรี
จับกีตาร์นอนค่ะทุกคน
เสียงที่คุ้นเคย เสียงที่คุ้นเคย
เอ็นดูขนาดหลับยังห่วงกีตาร์ทุกคน
มือจับคอร์ด
เป็นเสียงที่คุ้นเคยค่ะทุกคน
จับคอร์ด
จับคอร์ด
ดีฮะ
ไอ้คือจับอะไรอยู่นะบีจับคอร์ดบีอยู่
ที่จริงได้ยินเสียงเมื่อกี้คือเสียงร้องเพลง
อ๋อเขาร้องเพลง
การ warm คอหรอเขา warm คออยู่
อย่างนี้
เขาร้องออกจากทางจมูกนะ
เอาละ
เออเป็นเสียงนาสิกนะเนี่ย
เสียงหายใจแรงไปหน่อยแค่นั้นแหละค่ะ
โอเคครับผมสรุปก็คือนี่เราเห็นเต็มๆเลยสองคนนี้คลิปนี้ให้กี่คะแนนเต็ม10
กินนี้ให้
7แล้วกันนะ7
8อ่ะ8
7
มา
เห็นแล้วเผ็ดแทน
เผ็ดมากอันเนี้ย
โอเคครับผมกดไลค์ให้กับรักสามสาวด้วยนะครับผม
กดไลค์มาเยอะๆด้วยนะคะทุกคนมันเผ็ดมันแบบไม่ได้มันไม่เข้ากันกับพริกเลยอ่ะ